สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับเชื่อมั่นสาใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับประเด็นที่มีเรื่องราว ในสังคมออนไลน์นะครับก็คือ ก่อนเกมที่แมนยูเนี่ยพบกับทางไบรตันนะครับเป็นจังหวะที่ทัพนักเตะของแมนยูเนี่ยอยู่ในอุโมงค์การแข่งขันนั่นแหละแล้วก็เตรียมที่จะเดินลงสนามนะครับซึ่งจังหวะดังกล่าวเนี่ยนะฮะที่ผมกำลังจะเปิดให้ดูเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แฟนผีแล้วก็สื่อหลายๆสื่อครับมีการแคปกันออกมาเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับเป็นจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยกำลังยืนคุยกับเดวิด เดกานะครับซึ่งใน ระหว่างการคุยกันเนี่ยดูเหมือนว่าแมนยูนะฮะทัพนักเตะแมนยูเนี่ย ยืนผิดฝั่งนะครับแล้วก็เดวิด เดกาที่ยืนอยู่หลังแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยได้มีการชี้นิ้วบอกว่าเฮ้ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ คุณเนี่ยเป็นกัปตันทีมที่พาลูกทีมเนี่ยยืนผิดฝั่งหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยเรายืนผิดฝั่งนะ แล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็ยืนงงนะครับยืนแบบว่าสบตากับทางเดวิด เดกานะฮะ สุดท้ายแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เพิ่งมาคิดออกนะฮะว่าเออเรายืนผิดฝั่งจริงๆนะครับแล้วก็ได้มีการสลับเปลี่ยนแถวจากฝั่งที่อยู่ด้านขวาเนี่ยมาเป็นฝั่งด้านซ้ายนะฮะ เออยืนให้มันถูกที่นะครับซึ่งรูปภาพก็ตามนี้นะครับจากสื่ออย่าง Talksport เนี่ยเขาก็ได้มีการแคปมานะครับเนี่ยเป็นจังหวะเริ่มต้นเลยนะครับที่เดวิด เดกาเนี่ยได้มีการชี้นิ้วเห็นนิ้วของเดวิด เดกาใช่ไหมครับที่ใส่ถุงมือนะมือเนี่ยนะครับชี้ไปฝั่งซ้ายนะครับว่าเฮ้ยเราควรที่ไปยืนฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นแถวของทางไบรตันนักเตะของทางไบรตันนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็จะมองหน้าของเดวิด เดกาอยู่นะฮะด้วยความมึนงงแล้วก็เหมือนกับพยายามแบบจะสื่อสารกันนะครับแล้วก็สื่อสารกันแบบไม่เข้าใจสักระยะหนึ่งนะครับไม่นานนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็คิดได้แล้วก็เดินมาสลับฝั่งกับทางผู้เล่นของไบรตันไปนะฮะเออแล้วก็พอสลับฝั่งปุ๊บก็ยังมีการพูดคุยกันไม่จบด้วยนะเออประมาณนี้ครับนี่คือสิ่งที่ในสังคมออนไลน์เนี่ยมีการพูดถึงกันว่ามันเป็นคอนเทนต์อีกแล้วนะครับกัปตันเราเนี่ยเอาเอาอีกแล้วนะฮะช่วงนี้แกทำอะไรเนี่ยเป็นประเด็นหมดนะครับทั้งในสนามก็ไปแบบดึงขาทอซาอะไรประมาณนั้นครับจับทอซายกอะนะฮะที่มีการแคปภาพกันที่ผมเนี่ยเอาลง แฟนเพจด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายหรอกนะครับเป็นกระแสสังคมออนไลน์ที่มาฝากกันเฉยๆสำหรับเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของมาโก อาร์นาโตวิชนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากดิแอตแลนติกนะครับ มีการระบุกันออกมาว่าตอนนี้ สโมสร Manchester United เนี่ยได้มีการถอนความสนใจหรือว่าถอนข้อเสนอในการไล่ล่าคว้าตัว มาโก อาร์นาโตวิชของโบโลญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรอบแรกนะครับแมนยูเนี่ยยื่นกันเข้าไปก็โดนบอกปัด แล้วก็มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยก็มีการปรับปรุงข้อเสนอ แล้วก็ยื่นไปอีกรอบ แต่ว่า พอคุยกันไปพอคุยกันมาเนี่ยนะครับแมนยูก็ลดให้ความสนใจกันไปนะครับ มันมีสาเหตุอยู่นะฮะซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยเชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยได้รับเสียงบ่นจากแฟนบอลค่อนข้างเยอะนะครับว่าอย่าไปเซ็นนักเตะรายนี้เลยนะครับแมนยูก็มองว่าอ่ะก็ต้องฟังเสียงจากแฟนบอลด้วยนะครับจะซื้อแบบโดยที่ไม่ดูกระแสแฟนบอลก็ไม่ได้นะครับแล้วก็แฟนบอลส่วนใหญ่ก็มองว่าดีลเนี่ยมันไม่น่าจะเหมาะกับทางสโมสร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือดีลเนี่ยมันเหมือนกับ panic buy นะครับคิดได้ก็ซื้อเลยนะฮะมันจวนตัวแล้วนะครับแล้วก็นักเตะก็อายุเริ่มมากแล้วด้วยนะครับ เหตุผลเนี่ยมันต่างๆนานานะครับเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เอาเป็นว่าแฟนผีส่วนใหญ่ก็คือไม่เห็นด้วยแหละอย่างที่ผมบอกไปมันก็มีบางส่วนที่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ครับมันก็มีการ แตกประเด็นกันออกมาจากดีแอตแลนติกนี่แหละดีแอตแลนติกก็บอกว่าอาร์นาโตวิชเนี่ยยังถูกกล่าวหาว่าใช้คำเหยียดเชื้อชาติอาร์เบเนียนะครับระหว่างเกมที่ออสเตรียพบกับมาซิโดเนียในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นะฮะซึ่งยูฟ่าเนี่ยก็ได้มีการลงโทษแบนอาร์นาโตวิชเป็น ระยะเวลาหนึ่งเกมนะครับแล้วก็แฟนบอลของแมนยูเนี่ยได้มีการส่งอีเมลถึงทางสโมสรเพื่อ ขอให้ทางสโมสรเนี่ย พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับเรื่องของการคว้าตัวนักเตะรายนี้เพราะว่ามันมีดราม่านอกสนามนั่นเองนะครับต้องคิดกันดีๆก่อนที่จะซื้อนะครับซึ่งว่ากันว่าไมเคิลดามาสกี้เนี่ยที่มีเชื้อสายมาซิโดเนียเนี่ยได้มีการส่งอีเมลถึงทางสโมสรเพื่อตั้งคำถามว่าการเซ็นสัญญาอาร์นาโตวิชเนี่ยเป็นไปตามนโยบายต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติของทางสโมสรตรงไหนนะครับแล้วก็ทางสตาฟโค้ชของทางสโมสรทีมงานของทางสโมสรเนี่ยก็ตอบกลับว่าพวกเขาเนี่ยรับทราบเกี่ยวกับความกังวล ของแฟนบอลที่มีต่อในดีลนี้นะฮะรับทราบแล้วนะครับแล้วก็ นอกจากนี้ยังมีการรายงานกันออกมาแล้วว่าแฟนบอลอีกหลายคนนะครับที่มีการส่งอีเมลไปถึงริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของทีมนะครับว่าอย่าไปซื้อนักเตะรายนี้เลยนะฮะสุดท้ายก็มันเป็นที่มานะฮะว่าดีลเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นแมนยูก็ถอนความสนใจไปนะครับตามรายงานของดีแอตแลนติกล่าสุดนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับตอนแรกก็เห็นทีท่าว่าเอาจริงเอาจังนะแต่ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะต้องย้ำนะครับว่าบางส่วนที่เป็นส่วนใหญ่นะฮะไม่เห็นด้วยก็เลยแบบอ่ะโอเคถอนให้ความสนใจกันไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายกันไปนะครับแต่ว่าในส่วนของ อาร์ ดับเบิลยู โอ นะครับที่มีการเจรจาพร้อมๆกันเนี่ยนะครับไล่เลี่ยกันเนี่ย คือตอนนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังคงเจรจากันอยู่บรรลุข้อตกลงบางเรื่องเท่านั้นครับแต่ว่ามันก็มีอีกบางเรื่องที่จะต้องคุยกับคุณแม่ของราบิโอนั่นเองนะครับแมนยูยังคงดำเนินการกันต่อไปเกี่ยวกับดีลนี้ฮะก็รอติดตามกันนะครับว่าจะลงเอยอย่างไรเกี่ยวกับดีลของราบิโอนะครับ ส่วนมิดฟิลด์อีกหนึ่งรายนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือมิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบรตัน นั่นก็คือมอยเซส คาเซโดนะครับเราได้เห็นคาเซโดในเกมที่พบกับแมนยูมาแล้วเกมแรกที่เอาชนะแมนยูมาได้ สองหนึ่ง แล้วก็ฟอร์มภาพรวมในช่วงซีซั่นก่อนนะครับที่เราเคยเจอกับแมนยูหรือว่าผลงานภาพรวมของเจ้าหนูคนนี้ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์เชิงรับหรือว่าจะเป็นตำแหน่ง box to box ก็ว่ากันตามนั้นนะครับแต่นักเตะรายนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูอยู่แล้วนะก่อนที่คาเซโดเนี่ยจะย้ายมาไบรตันแมนยูพยายามคว้าตัวนักเตะรายนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแมนยูก็แพ้กันไปเพราะว่านักเตะก็ เลือกย้ายมาไบรตันมากกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเกิดแมนยูต้องการมิดฟิลด์ตัวตรงกลางเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งรายเนี่ยนะฮะโอเคตอนนี้จริงจังกับราบิโอแล้วก็เฟรงกี้เดยอง แต่ถ้าเกิดเฟรงกี้เดยองไม่ได้นะฮะแล้วก็ต้องการมิดฟิลด์เพิ่มเติมอีกเนี่ยคาเซโดน่าสนใจจริงๆนะครับมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วอายุยังน้อยนะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมเราก็ได้เห็นมาแล้วตั้งแต่ซีซั่นก่อนจนเกมล่าสุดที่เราพบกับไบรตันมีฝีเท้าอย่างไรนะครับการจัดการพื้นที่แดนกลางปัดกวาดนะครับเอาบอลขึ้นในแดนหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวดีนะฮะแข็งแกร่งดุดันนะครับเออเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าติดตามนะแต่แมนยูก็ไม่ค่อยมีข่าวแล้วนะครับณปัจจุบันเนาะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดฟอร์มยังแบบโดดเด่นแบบนี้ต่อไปแบบเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือการนำเสนอแล้วกันนะครับเป็นบทวิเคราะห์เป็นการนำเสนอแล้วกันว่าแมนยูเนี่ยน่าจะสนใจนักเตะรายนี้อีกสักหนึ่งคนนะส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของตัวรุกกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานกันออกมาจาก อี เอส พี เอ็น นะครับมีการระบุว่าตอนนี้แมนยูก็ได้มีการให้ความสนใจโคดี้กักโป แนวรุกของ พี เอส วี อย่างเป็นทางการแล้วนะครับคือแบบเตรียมเดินหน้าแล้วนะฮะหรือว่าให้ความสนใจแบบจริงจังแล้วกันใช้คำนี้เลยนะฮะ ราคาของกักโปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์อยู่วงเงินประมาณนี้ครับสามสิบห้าล้านปอนด์อัพขึ้นไปนะครับซึ่งดูเหมือนว่านักเตะรายเนี่ยเป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะว่า พี เอส วี เนี่ยเขาก็ไม่ต้องการปล่อยด้วยเป็นนักเตะคนสำคัญแต่ถ้าจะปล่อยเนี่ยก็ต้องมาในราคาที่สูงมากๆนะครับเราก็ต้องเข้าใจกันด้วยก็อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราเนี่ยไปซื้ออันโตนี่ของอาแจกนั่นแหละที่คืออาแจกเนี่ยก็พร้อมปล่อยแต่ว่าคุณก็ต้องมาในราคาที่สูงพอสมควรแล้วก็ต้องโน้มน้าวอย่างหนักจริงๆนะครับก็คือเป็นนักเตะคนสำคัญของพวกเขาอะเขาไม่อยากปล่อยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะเหมือนกับว่าทางตัวแทนของกักโปเนี่ยก็ได้รับการแจ้งเตือนแล้ว นะฮะว่าตอนนี้แมนยูให้ความสนใจคุณนะนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการกันเข้าไปเป็นการแสดงความสนใจเป็นการแบบว่าล็อกเป้าเฉยๆว่าอ่ะนักเตะรายนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการอยู่นะฮะแต่ก็มีกระแสที่มีการเล่นข่าวเรื่องของโคดี้กักโปเพิ่มเติมนะครับก็มีจากเทเลกราฟนะครับซึ่งเป็นสื่อดังเนี่ยก็บอกว่า ทางนักเตะเนี่ยก็สนใจที่จะร่วมงานกับเอริกเทนฮากนะครับถึงแม้ว่าจะมีแมนยูแล้วก็อีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ในยุโรปเนี่ยให้ความสนใจก็ตาม แต่ว่านักเตะเนี่ยถ้าเกิดแบบมากลางเรื่องของตัวเลือกเนี่ยเขาสนใจที่จะร่วมงานเอริกเทนฮากเหมือนกันนะครับอ่ะก็มีลุ้นได้นะครับส่วนอีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าติดตามกันนะครับณเวลานี้มาจากลีกอิตาลีนะครับก็ตอนนี้แมนยูให้ความสนใจนักเตะจากลีกอิตาลีสามรายนะครับก็คืออาร์นาโตวิช ราบิโอ แล้วก็เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะฮะซึ่งตอนนี้กระแสแรงมากว่ากันว่าแมนยูเนี่ยกำลังเจรจาหรือว่าให้ความสนใจเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชพร้อมๆกับอาเดนราบิโอนะครับเราต้องแยกในดีลของราบิโอไปก่อนเพราะว่าราบิโอเนี่ยมันมีการเจรจาไปไกลแล้วนะครับรอคำตอบอย่างชัดเจนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในดีลของซาวิชเนี่ยมันเพิ่งแค่เริ่มนะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามรายงานจากเทเลกราฟเนี่ยมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเจรจาเบื้องต้นกับตัวแทนของซาวิชแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปนะครับก็เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราทราบกันแหละ เอ็ม เอ็น เนี่ยบอกว่าแมนยูกำลังพิจารณาเรื่องของการยื่นข้อเสนอประมาณหกสิบแปดล้านยูโรในการคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวเก่งของลาซิโอรายนี้นะครับเออเป็นอีกหนึ่งดีลที่คือตอนแรกเนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นข่าวทั่วไปที่มักจะมีข่าวทุกตลาดอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือทางซาวิชกับทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยแทบจะเป็นตำนานการซื้อขายเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยข่าวมันมีแหละแต่ว่าข่าวมันแบบไม่ได้แบบร้อนแรงไม่ได้แบบมีการเล่นออกมาจากสำนักข่าวดังๆนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับมันแตกต่างเนื่องจากว่าสื่อดังๆในอังกฤษเนี่ยมีการเล่นข่าวโถมข่าวกันมาพร้อมๆกับราบิโอเลยนะฮะมันทำให้รอบนี้การที่ซาวิชจะมีข่าวกับแมนยูเนี่ยมันมีน้ำหนักเรื่องของการย้ายเพิ่มขึ้นได้ไม่ได้ไม่รู้นะฮะแต่ว่ามันแตกต่างตรงที่ว่าตอนนี้สื่ออังกฤษดังๆเนี่ยมีการโยงข่าวค่อนข้างเยอะทำให้เราก็น่าจะได้ลุ้นกันอีกหนึ่งดีลนะครับในเรื่องของราบิโอแล้วก็ซาวิชนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสครับที่มีการเล่นข่าวออกมานะฮะก็ออกมาจากมิลเลอร์แล้วก็ อี เอส พี เอ็น นะครับมีการระบุว่าตอนนี้นะครับแมนยูเนี่ยได้รับการเสนอนักเตะศูนย์หน้าหนึ่งรายก็คืออาวาโร โมราตาจากแอตมาดริดไปร่วมทีมนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยไปถอยในดีลของมาโกอาร์นาโตวิชจากโบโลญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้แมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าแมนยูจะซื้อไหมเทนฮากยังไม่ได้แบบพิจารณาด้วยนะครับว่านักเตะรายนี้อยู่ใน เป้าหมายที่เขาต้องการหรือเปล่าอยู่ในแผนการทำทีมหรือเปล่านะครับคือมีการเสนอให้ว่าคุณสนใจหรือเปล่านะครับมันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่เอเย่นที่สโมสรต้นสังกัดของนักเตะเนี่ยจะมีการเสนอขายให้เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้วหรือว่านักเตะเนี่ยต้องย้ายและถึงเวลาต้องย้ายก็เสนอให้กับหลายๆทีมในยุโรปนะฮะโมราต้าก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมถึงแมนยูด้วยนะฮะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยแมนยูก็เคยมีข่าวกับทางโมราต้ามาก่อนในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่แต่ว่าตอนนั้นทางแมนยูก็ไปเลือกอีกนักเตะอีกรายหนึ่งนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือข่าว gossip อีกหนึ่งข่าวที่เอามาฝากกันแต่ข่าวเนี้ยน่าจะเป็นข่าว gossip จ๋าไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูจะเล็งแค่มิดฟิลด์ตัวกลางให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้อพวกแบบตัวรุกหรือว่ากองหน้าแต่ในรายของโคดี้กักโปเนี่ยก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับอย่าพลาดการติดตามแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้กระแสแรงเหมือนกันสื่อดังๆในอังกฤษก็เริ่มที่จะมีการตีข่าวออกมาแบบเรื่อยๆแล้วด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อส่วนตัวเลือกอื่นๆครับที่มีการเคาะกันออกมาเนี่ยนะครับตัวเลือกนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเป็นในรายของเมมฟิสเดปายไหมนะครับที่มีข่าวว่าบาร์ซ่าก็พร้อมปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ มีประสบการณ์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะล้มเหลวแล้วก็เป็นอดีตผู้เล่นของแมนยูอยู่นะครับราคาเนี่ยน่าจะไม่เกินยี่สิบล้านยูโรนะฮะก็เห็นว่าทางบาร์ซ่าก็พร้อมปล่อยแบบเต็มที่แล้วนะครับรอข้อเสนออย่างเป็นทางการ ยื่นเงินเข้ามานะครับเห็นว่ามีข่าวกับทางยูเวนตุสนะสำหรับเมมฟิสเดปายนะครับแต่ถ้าเกิดแบบถ้าเกิดแมนยูเนี่ยจะไปแย่งชิงเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีลุ้นก็ได้นะครับบางทีเมมฟิสเดปายอาจจะอยากกลับมาแก้ตัวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ เหมือนกับว่า เทนฮากเนี่ยก็เคยแบบเห็นเรื่องของฝีเท้ามาแล้วนะครับนะในสมัยที่เมมฟิสเดปายเนี่ยอยู่ในลีกดัตช์นั่นเองนะครับส่วนนักเตะหนึ่งรายครับก็คือในรายของอเดนเบรอตินะครับเป็นศูนย์หน้าธรรมชาติเลยนะครับชาวอิตาลีนะเป็นอดีตผู้เล่นของโตริโน่นะฮะซึ่งณปัจจุบันก็ไร้สังกัดนะครับสัญญาหมดนะครับวัยยี่สิบแปดปีนะครับซึ่งก็เคยเป็นข่าวกับแมนยูมานานแล้วนะครับแล้วก็ณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวร้อนแรงเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะครับผลงานของเบรอติเนี่ยทำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามประตูจากการลงเล่นกับทางโตริโน่สองร้อยห้าสิบเอ็ดเกมนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักของทางโตริโน่นะแล้วก็ในสโมสรที่มันผ่านมานั่นแหละนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจแต่ว่าข่าวมันเงียบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวเลือกที่สามนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือมูซาเดเบเล่คือนักเตะรายเนี่ยเป็นข่าวกับแมนยูตั้งแต่ยุคก่อนๆแล้วนะฮะ ณ ปัจจุบันก็ยังคงเป็นข่าววนเวียนกันอยู่นะครับ เป็นศูนย์หน้าวัย ยี่สิบหก ปีของทางโอลิมปิกลียงนะครับ สัญญากำลังจะหมดในช่วงปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยจะไม่แรงเกินไปนะครับ เชื่อกันว่าไม่เกิน สิบห้า ล้านปอนด์นะฮะ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีข่าวร้อนแรงกับใน ทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษบางทีมนะครับอย่างเช่นเซาแธมป์ตันเนี่ยก็กำลังให้ความสนใจอยู่แมนยูอาจจะไปแบบปาดหน้าก็ได้นะฮะถ้าเกิดแบบให้ความสนใจแบบจริงจังนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นออปชั่นเป็นตัวเลือกที่อยู่ในสโมสรอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะรายเนี่ยผมค่อนข้างแปลกใจนะว่าทำไมเอริกเทนฮากเนี่ยไม่เรียกนักเตะดาวรุ่งรายเนี่ยไปติดทัพในช่วงทัวร์พรีซีซั่นนะครับซึ่งดาวรุ่งรายนี้ชื่อว่าชาลีสแม็กนิวนะครับเราน่าจะคุ้นชื่อกันมาเป็นอย่างดีนะฮะ จากการลงเล่นในช่วงซีซั่นก่อนกับชุดเยาวชนของแมนยูเนี่ยนะครับลงไปทั้งหมด สามสิบสอง เกมทุกรายการนะครับกดไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูแล้วก็อีก เจ็ด แอสซิสต์นะครับวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นครับโอเคมันอาจจะเร่งไปหน่อยในเรื่องของการผลักดันแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้แนวรุกรายใหม่คุณก็ดันขึ้นมาเป็นตัวเลือกการใช้งานสลับปรับเปลี่ยนกับการลงไปช่วยทีมสำรองก็ได้นะครับมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะกองหน้าดาวรุ่งรายนี้เอามาเป็น backup มาเป็นตัวเลือก บนมานั่งสำรองเนี่ยนะฮะผลงานก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับกับทีมชุดเยาวชนนะฮะเออก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมมองว่าอยากให้มีการผลักดันตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นแล้วแหละแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปมันก็น่าแปลกใจเนาะว่าทำไมเอริกเทนฮากไม่ได้เลือกใช้นะครับอาจจะมีตัวเลือกแนวรุกที่เยอะอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นก็เลยไม่ได้เรียกใช้กันไปนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ